มาเสริมความรู้อัปเกรดตัวเองเป็นผู้พิทักษ์กับโครงการ YDCD Young Digital Citizen Defenders เยาวชนผู้พิทักษ์รู้เท่าทันสื่อดิจิทัล วันนี้นะครับเราอยู่ที่โรงเรียนแก่นทองอุปถัมภ์ครับ
ในวันที่โลกออนไลน์นั้นหมุนเร็วจนตามแทบไม่ทัน และ AI นั้นเข้ามามีบทบาทในชีวิตเรามากขึ้น การรู้เท่าทันสื่อจึงเป็นทักษะชีวิตที่ขาดไม่ได้ โครงการเยาวชนผู้พิทักษ์รู้เท่าทันสื่อดิจิทัล Young Digital Citizen Defenders จึงได้เดินทางมาส่งต่อพลังบวกกันที่นี่ โรงเรียนแก่นทองอุปถัมภ์พื้นที่ที่เต็มไปด้วยน้องๆที่มีความคิดสร้างสรรค์ พร้อมแล้วที่จะเปิดรับความรู้ใหม่ๆ เพื่อก้าวทันโลกดิจิทัลไปด้วยกัน วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลาย ๆ สิ่งหลายอย่างทั้งมัธยมต้นและมัธยมปลายเนี่ยจะได้รับความสนุกพร้อมกับความรู้ คือพลังแห่งการเรียนรู้ เราจะเติมเมล็ดพันธุ์งาม พลังแห่งการเรียนรู้ที่จะมอบให้ โดยขอเริ่มต้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในยุคดิจิทัล ก็คือการที่เราเป็นผู้พิทักษ์ที่มีความกล้าหาญต่อไป เริ่มต้นเช็คความพร้อมด้วยกิจกรรมสนุกๆ จริงหรือปลอม เกมวัดสายตาและไหวพริบที่จะช่วยฝึกการสังเกตให้ละเอียดขึ้น เพื่อมั่นใจว่าก่อนที่จะเชื่อหรือแชร์อะไร เราได้ตรวจสอบข้อมูลนั้นอย่างถี่ถ้วนแล้ว แล้วมาเปิดมุมมองขยับบทบาทจากการเป็นแค่ผู้ใช้งานทั่วไป สู่การเป็นพลเมืองดิจิทัลผู้พิทักษ์ที่มีคุณภาพ ก็คือคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตอย่างสร้างสรรค์ รับผิดชอบต่อสังคม และพร้อมช่วยเหลือคนอื่น ไม่ใช่แค่ดูแลตัวเอง ดังนั้นเนี่ยในการที่จะมี DQ ได้เนี่ยคุณต้องมีดิจิทัล DNA ที่สามารถสร้างขึ้นมา จาก DNA ที่มีกายภาพสู่การมี DNA ทางดิจิทัล ในโครงการ YDCD ของเรานั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาบอกว่าเราจะร่วมกันสร้างผู้พิทักษ์ดิจิทัลไปด้วยกัน และมาเติมแรงบันดาลใจ ผ่านเรื่องราวดีๆ จากอินฟลูเอนเซอร์ที่มาแชร์ประสบการณ์ตรงแบบไม่มีกั๊ก ทั้งเทคนิคการสร้างตัวตนให้น่าเชื่อถือ และวิธีรับมือกับปัญหาออนไลน์อย่างชาญฉลาด พร้อมปลุกความมั่นใจให้น้องๆกล้าที่จะเป็นผู้นำในการทำสิ่งที่ถูกต้อง กล้าแจ้งเตือนเมื่อเห็นสิ่งผิดปกติ และกล้าที่จะส่งต่อความรู้ดีๆ ให้เพื่อน
โซเชียลเราไม่สามารถตัดสินข้างเดียวเหมือนเราดูหนังได้เลย คุณทำอะไรพลาดนิดหน่อย ทุกคนอยากให้คุณโดนจับเลย ทุกคนอยากให้คุณล้มเลยเราอยากได้สังคมแบบนี้ไหม
แต่พอมีพวกแอปพลิเคชันพวก TikTok อะไรพวกนี้เข้ามาครับ มันก็เหมือนเป็นการที่แบบเราต้องทำอะไรที่แบบต้องคอยระวังอยู่ตลอดเวลาครับ เพื่อไม่ให้โดนแบบคนอื่นเขามาคอมเมนต์ว่าเสียหายอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่แหละคือการที่เราใส่อะไรแบบตัดสินลงไปในโลกโซเชียลอะแล้วมันแก้ไขไม่ได้แล้วครับ
ก็รู้สึกเซอร์ไพรส์มากครับที่ว่าคนที่ผมดูทุกวันก่อนกินข้าวโผล่มาอย่างนี้ แต่ว่าเสียใจนิดนึงที่ว่าไม่ได้ถ่ายรูป แล้วก็ รู้สึกขอบคุณที่เขาคอยแฉกลโกงของสแกมเมอร์ต่างๆด้วยครับ
ของหนูหนูจะชอบเป็นเกี่ยวกับที่เวลาที่เขาโดนคอมเมนต์แย่ๆอะค่ะ หรือว่าเขาโดนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่เขาจะโดนเขาก็แค่มองข้ามผ่านไปแล้วก็ไม่ได้สนใจค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่แล้วก็แค่ปล่อยผ่านไม่จำเป็นที่จะต้องไปใส่ใจรายละเอียดค่ะ
จากนั้นไป upskill กันต่อที่ DIGITAL VACCINE แพลตฟอร์มการเรียนรู้ที่รวบรวมเทคนิคสำคัญของผู้พิทักษ์ไว้ครบครัน เนื้อหาที่นี่เรียบง่าย สนุกและทันสมัย ที่สำคัญใครเรียนจบรับไปเลย ใบประกาศนียบัตรและ Digital Badge เอาไปใส่ portfolio โชว์ความสามารถด้านดิจิทัลได้เลย สนุกกันต่อกับกิจกรรม Lens and Learn Challenge ภารกิจท้าทายความสามารถในการค้นหาข้อมูล น้อง ๆ ที่จะต้องมาช่วยกันแก้โจทย์ภาพปริศนา 5 ข้อ ภายในเวลาที่กำหนด งานนี้นะครับต้องอาศัยทีมเวิร์กและการสืบค้นข้อมูลแม่นยำ เพื่อพิสูจน์ว่าทีมไหนคือตัวจริงเรื่องการค้นหาคำตอบ และไฮไลท์สำคัญที่พลาดไม่ได้ ช่วงเวิร์กช็อประดมสมอง พื้นที่ปล่อยของที่เปลี่ยนปัญหาให้กลายเป็นไอเดีย น้องๆ ได้ลองใช้ AI เป็นผู้ช่วย โดยมีคุณครูโค้ชให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด ช่วยกันวิเคราะห์ปัญหาที่เคยเจอกันจริง ๆ ในโรงเรียน และร่วมกันออกแบบสื่อสร้างสรรค์ เพื่อรณรงค์เรื่องความปลอดภัยไซเบอร์ เปลี่ยนจากผู้ประสบปัญหาให้กลายมาเป็นผู้ร่วมแก้ปัญหาด้วยตัวเอง
เวิร์กช็อปหลักของเราคือทุกคนต้องเขียน storytelling canvas ที่ลองพยายามหาหัวข้อที่เราชอบ หาเคสที่น่าสนใจ หาเคสที่ตอบโจทย์DIGITAL VAccine หรือว่าตอบโจทย์การเป็นผู้พิทักษ์เยาวชนดิจิทัลด้วยนะครับ และวันนี้นะครับ น้องๆก็มี storytelling canvas พร้อมที่จะส่งงานส่ง assignment ของโครงการ YDCD แล้ว ซึ่งผมก็รอติดตามดูผลงานของน้องๆนะครับ แล้วก็บอกครับว่าโรงเรียนเนี้ยมีหลายหัวข้อที่น่าสนใจมากๆครับ ตั้งแต่เคสที่เคยเกิดขึ้นจริง ๆ แล้วก็หัวข้อที่พี่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย เป็นสิ่งที่น่าสนใจ แล้วก็พี่ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวน้องๆเลยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆที่มาร่วมโครงการของแล้วก็เวิร์กช็อปของพี่นะครับ ขอบคุณครับ
มาร่วมติดตามความสำเร็จของพวกเขากันต่อได้ที่ digitalvaccine.me และโซเชียลมีเดียต่างๆ ที่เป็นช่องทางของโครงการ YDCD เยาวชนผู้พิทักษ์รู้เท่าทันสื่อดิจิทัล
สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้สำหรับที่จะทำสื่อนะคะ ก็เชื่อว่าโรงเรียนแก่นทองเป็นโรงเรียนที่เก่งอยู่แล้ว แล้วก็สามารถทำได้อยู่แล้วค่ะ ก็สู้ๆนะคะ
ฝากติดตามผลงานของโรงเรียนแก่นทองด้วยนะครับ แก่นทองอุปถัมภ์สู้ๆครับ
ขอฝากติดตามผลงานโรงเรียนแก่นทองอุปถัมภ์ที่นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันทำอย่างตั้งใจอย่างสุดความสามารถของพวกเขาฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ